ต้องถอดสัญญาทางการเมืองกันอีกแล้วนะครับหลายพรรคก็มีความชัดเจนนะครับเรื่องของคนที่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคแต่วันนี้ครับ พรรคภูมิใจไทยยังไม่ชัดแต่ว่าท่านสีหศักดิ์เข้ามาเนี่ยมีลักษณะที่อาจจะดูเหมือนว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านต้องดูความหมายในยะที่ท่านสีหศักดิ์ให้สัมภาษณ์รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วย วันนี้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านสีหศักดิ์พวงเกตแก้วเดินทางเข้าพรรคภูมิใจไทยนักข่าวก็ถามว่ามาทำอะไรท่านรัฐมนตรีบอกว่ามาพูดคุยปกติ นักข่าวถามจี้ย้ำครับจะลงสมัครสสแบบแบ่งเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์ ท่านสีหศักดิ์บอกว่ายังไม่ได้ถึงจุดนั้นตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องการเมืองอันนี้ประเด็นหนึ่งนะแต่เขาเรียกให้มาถ่ายรูปก็มาถ่ายเอาไว้ก่อนเอ๊ะยังไง ส่วนจะถึงขั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภูมิใจไทยหรือไม่ ท่านสีหศักดิ์เจอประโยคนี้เงียบไปนิดนึงครับและบอกว่าคงไม่หรอกครับ ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอยู่การทำงานก็มาดูงานต่างประเทศให้กับพรรคภูมิใจไทยท่านสีหศักดิ์บอกว่าครับ ไปฟังประเด็นนี้กันครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดในเรื่องการเมือง เดี๋ยวเขาให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน
แสดงว่าน่าจะมีแนวโน้มแล้ว อันนี้ถึงขั้นแคนดิเดตนายกเลยหรือเปล่าคะ
คงไม่มั้งครับคงไม่ตอนนี้ก็เป็น รัฐมนตรีต่างประเทศ
ก็จะดูแลเรื่องของการต่างประเทศให้กับตัวของพรรคภูมิใจไทย
เพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ เห็นก่อนหน้านี้นายกบอกว่ามีแผนสำรองแล้ว
ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูป
ถ้ากรณีที่นายกรัฐมนตรีท่านอนุทินเชิญให้ไปเป็นแคนดิเดต
ฮะ อะไรนะ
แคนดิเดตนายกพร้อม
ก็ จริงๆตอนนี้ก็มีอยู่แล้วสองท่านนะครับเอาตามนั้นไปก่อน
ท่านก็มีอยู่แล้วนะครับท่านนายกก็คงจะเป็นคนที่หนึ่งส่วนคุณเอกนิติคุณศุภจีเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนคุณเอกนิติก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าคุณศุภจีเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการกลับไปทำงานกับภาคธุรกิจหรือเปล่า ในทางวิเคราะห์ก็มีการมองกันว่าเอ๊ะถ้าท่านศุภจียอมสักหน่อย ยอมให้มีชื่ออยู่ในทีมแล้วอาจจะขายในช่วงของเลือกตั้งแล้วผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วถึงเวลาเนี่ยจะว่ากันอีกทีเนี่ยค่อยว่ากันได้แต่ก็ไม่แน่ใจครับว่าทางเอกชนต้นสังกัดเขาโอเคไหม ทีนี้มาฟังเสียงนายกรัฐมนตรีครับนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็พูดน่าสนใจคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยครับก็เข้ามาที่ภูมิใจไทย มาประชุมว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนักข่าวถามว่าเอ๊ะทาบทามคุณสีหศักดิ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยหรือเปล่า คุณอนุทินไม่ตอบนะครับแต่ก็จับมือคุณสีหศักดิ์ชูขึ้นแล้วก็จูงมือกลับเข้าพรรคแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันข้างบน นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะคุณสีหศักดิ์เนี่ย เป็นแผนสำรองที่นายกเคยระบุเอาไว้ใช่ไหมคุณอนุทินบอกว่าท่านสีหศักดิ์เป็นสำรองใครได้ ไม่มีแผนสำรองมีแต่แผนหลัก ก็กึ่งยิงกึ่งผ่านกันอีกครับ คุณบุญธิดาสมชัยโฆษกภูมิใจไทยบอกว่าเรื่องแคนดิเดตของพรรคเนี่ยจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้และก็จะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอน ถ้าจะให้ฉายหนังตัวอย่างก่อนเนี่ยก็อย่างที่คุณอนุทินเคยพูดเอาไว้ก็คือเราเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากการทำงานจากประสบการณ์ด้านต่างๆและเปิดโอกาสให้ทุกท่านที่มีความสามารถ ไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่เป็นแคนดิเดตทุกอย่างของพรรคที่เราเลือกจากหลายมิติคือทุกคนต้องพร้อมทำงาน สำคัญที่สุดครับแคนดิเดตนายกอีก2คนจะเป็นคุณศุภจีรัฐมนตรีพาณิชย์คุณเอกนิติรองนายกรัฐมนตรีคลังหรือไม่ โฆษกบอกว่าต้องดูอีกที พยายามดึงยังไงก็แคะไม่ออกนะครับขณะเดียวกันครับพรรคประชาชนจัดงานสัมมนาว่าที่ผู้สมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตบัญชีรายชื่อพรรคยืนยันว่าส่งครบทั้ง400เขตนะครับแล้วก็มีการจัดทำบัญชีรายชื่อครบ100คนเรียบร้อยเพื่อการจัดทำ primary ตามขั้นตอนทางกฎหมายก่อนที่จะถึงวันสมัครอย่างเป็นทางการ 27 ธันวาคม คุณวิโรจน์ที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับท่านก็โพสต์ Facebook เมื่อประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงที่ผ่านมาว่ายังคงทำงานอยู่กับพรรค ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าจะไม่ลงนะครับแล้วก็มีอินฟลูเนี่ยคุณลอยชุนพงทองเนี่ยไปบอกว่าแหมคุณวิโรจน์นี่มีปัญหาอะไรกับเลขาพรรคหรือเปล่าก็เลยไม่ลงแต่คุณไอซ์ลักชนกเนี่ยหยิบอันนี้มาแล้วก็ย้อนอีกทีบอกว่าคุณวิโรจน์ไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าสสของพรรคบางคน ก็มีความอิ่มตัวหรืออาจจะต้องไปทำงานอย่างอื่นแต่ว่าก็ยังคงทำงานกับพรรคกันอยู่ ขณะเดียวกันนะครับบรรยากาศของพรรคเนี่ยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ขึ้นต้อนรับและก็พูดถึงความสำคัญในการตัดสินอนาคตประเทศไทยสู้ปัญหาเรื้อรังอย่างเต็มรูปแบบ จมดิ่งความเทาให้ทุนเทาดำยึดประเทศนะครับ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรค เพื่อไทยครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์ในการเตรียมความพร้อมเลือกตั้งว่ามีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง และก็มีการหารือเกี่ยวกับการเลือกตั้งรวมถึงการประเมินกระแสหลังจากที่มีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรคทั้ง3คนในโซเชียลมีเดียที่ถือว่าได้รับความสนใจอย่างสูง พรรคเพื่อไทยยังคงยึดมั่นในเรื่องการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตและปากท้องประชาชนเพราะขณะนี้ประชาชนยากลำบากมายาวนาน ขณะเดียวกันครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อวานท่านหัวหน้าพรรคก็ใส่เกียร์เต็มที่ครับท่านถอย19ครับ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรประธานที่ปรึกษากล้าธรรมบอกว่าความพร้อมของพรรคนี่ 85% แล้วนะครับจะเปิดตัวทั้งหมดเมื่อไหร่ยังไม่ได้มีการคุยเรื่องความพร้อมกับกรรมการสรรหา ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอีก2คนเนี่ย คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมเนี่ยบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเป็นแคนดิเดตของพรรคอันดับหนึ่ง ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าคุณนฤมลพูดไปก่อนยังไม่ได้คุยกันตามระบบพรรค แม้วันนี้จะมีการเปิดตัวผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้ภาคเหนือบางส่วนแต่พรรคก็มีกำหนดเปิดตัวผู้สมัครทั้งหมด 25 ธันวาคมนี้ คือก่อนอันนี้แต่ผมจำไม่ผิดนะครับกล้าทำเหมือนกับว่าจะไม่ได้ชูใครเพราะว่าจะหนุนคุณอนุทินหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจครับว่าการสื่อสารแบบนี้เป็นไปตามแนวทางของพรรคการเมืองหรือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรกล้าทำก็เป็นอีกพรรคหนึ่งนะครับที่พร้อมที่จะสลับได้อยู่เสมอเมื่อสมการการเลือกตั้งมีการเปลี่ยนแปลงครับ